อยากจะขอนำโอวาทคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา โอวาทของหลวงปู่เสาร์มีอยู่เพียงสั้นๆ ท่านพูดเป็นปริศนาขึ้นมาว่าเวลานี้จิตข้ามันไม่สงบมีแต่ความคิด พอถามว่า จิตฟุ้งซ่านหรือไงท่านอาจารย์ ท่านจะตอบว่าเอ้าถ้ามันเอาแต่นิ่งมันก็ไม่ก้าวหน้า ลองฟังดูสินักปฏิบัติทั้งหลาย เวลานี้จิตข้ามันไม่มีไม่ไม่สงบมีแต่ความคิด จิตฟุ้งซ่านหรืออย่างไร เอ้าถ้ามันเอาแต่นิ่งมันก็ไม่ก้าวหน้า เอาไปนอนนั่งคิดนอนคิด ตีความหมายของโอวาทครูบาอาจารย์ให้แตก ถ้าตีโอวาทของครูบาอาจารย์ให้แตกแล้ว เราจะได้หลักในการปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างถูกต้อง อันนี้เป็นโอวาทของหลวงปู่เสาร์ฝากไว้สั้นๆแต่เพียงแค่นี้ โอวาทของหลวงปู่มั่นฐีติภูตัง ฐีติภูตังมีพระเถระผู้หลักผู้ใหญ่เคยถาม ฐีติภูตังของพระอาจารย์มั่นหมายความว่าอย่างไร สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนี่แหละ ก็ทูลตอบท่านว่า สวดมนต์ถวายท่าน ธรรมทิตตาธรรมนิยามตา เพราะความที่จิตตั้งมั่นนิ่งเด่นสว่างไสว ธรรมนิยามตาเพราะความที่สภาวะธรรมทั้งหลาย มาหมุนรอบจิต คือจิตสงบนิ่งอยู่ในท่ามกลางแห่งกิเลสและอารมณ์ แต่ไม่มีความหวั่นไหวตามกิเลสและอารมณ์นั้นๆจึงได้ชื่อว่าฐีติภูตัง ฐีติความตั้งมั่นของจิตโดยธรรมชาติของสมาธิ ภูตังความไหลไปความเปลี่ยนแปลงไป ความวิ่งไปของสภาวะธรรมที่เกิดดับกับจิตอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือโอวาทของหลวงปู่มั่น โอวาทของหลวงปู่ฝั้น อย่าปล่อยให้จิตมันว่าง อย่าปล่อยให้จิตมันว่าง ความหมายของท่านตีความหมายว่าอย่างไร บางท่านอาจจะว่า ไม่ปล่อยให้จิตว่างนี่มันจะต้องคิดต้องสวดมนต์ต้องท่องอะไรอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน อย่าไปเข้าใจเช่นนั้น คำว่าอย่าปล่อยให้จิตมันว่างนี่ หมายความว่าให้มีสติกำหนดรู้จิตอยู่ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ทำไมหนอท่านผู้นี้จึงสอนว่าอย่าทำจิตอย่าปล่อยให้จิตมันว่าง แล้วให้มีสติกำหนดจิต ท่านเอาความรู้และหลักฐานมาจากไหน ในเมื่อมองไปในหลักปริยัติ มีพุทธภาษิตที่ทรงตรัสไว้ว่า เอถาปัสสะติมังโลกังจิตตังราชรถูปมังยถาปาราวิสีรันตินัตถิสังโฆวิจานตัง เยจิตังสัญญเมตสันติโมกขันติมารบันธนา สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันวิจิตรบรรจงดุจราชรถทรงของพระราชาที่พวกคนเขาหมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ผู้ใดจักสำรวมซึ่งจิตผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมาร ชัดเจนหรือเปล่า อย่าปล่อยให้จิตมันว่าง คือมีสติสำรวมจิตอยู่ตลอดเวลา ผู้มีสติสำรวมจิตผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมาร นี่หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นท่านอาศัยหลักฐานตามพุทธโอวาทตอนนี้ ทีนี้ <coughs> หลวงปู่เทส สมาธิในฌานมันโง่สมาธิในอริยมรรคมันฉลาด สมาธิในฌานจิตสงบนิ่งรู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียวความรู้อื่นความเห็นอื่นไม่ปรากฏขึ้น เป็นสมาธิแบบอารัมมณูปนิชฌาน เป็นสมาธิในฌานสมาบัติ ทีนี้สมาธิในอริยมรรคมันฉลาดคือจิตสงบนิ่งลงไปนิดนึง ความรู้ความคิดมันเกิดขึ้นมาฟุ้งฟุ้งฟุ้งขึ้นมาอย่างกระน้ำพุ ทีนี้ในเมื่อความรู้ความคิดมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นสมาธิได้อย่างไร ความคิดคือวิตกใช่ไหม สติที่รู้พร้อมอยู่ที่ในขณะที่จิตเกิดความคิดคือวิจารใช่หรือเปล่า ในเมื่อจิตมีวิตกวิจารปีติและสุขมันก็ย่อมบังเกิดขึ้น สมาธิในวิปัสสนานี่อาศัยองค์ฌานคือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเหมือนกัน เหมือนกันกับสมาธิในฌานสมาบัติ แตกต่างกันโดยที่ว่าสมาธิในฌานสมาบัติไม่เกิดภูมิความรู้ เป็นแต่เพียงทำจิตให้ละเอียดละเอียดละเอียดจนกระทั่งเกือบจะไม่มีอะไรเหลืออยู่ แต่สมาธิในอริยมรรคนี้พอจิตสงบนิ่งลงไปปั๊บ บางทีก็รู้สึกแจ่มแจ่ม แต่ความคิดมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาแบบรั้งไม่อยู่ ซึ่งนักปฏิบัติบางท่านเข้าใจว่าจิตฟุ้งซ่าน อย่าไปเข้าใจผิด บางทีก็จิตสว่าง แล้วก็เกิดเห็นโน่นเห็นนี่ทางนิมิตขึ้นมา เมื่อจิตเลิกรู้เห็นนิมิตแล้วก็มาเกิดความภูมิความรู้ความคิดขึ้นมาอย่างกระน้ำพุอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นสมาธิ ในอริยมรรค ซึ่งเรียกว่าสมาธิวิปัสสนา เมื่อผู้ปฏิบัติเข้าใจถูกต้อง ในช่วงใดจิตต้องการสงบนิ่งปล่อยให้นิ่ง ช่วงใดจิตต้องการคิดปล่อยให้คิดแต่มีสติกำหนดตามรู้ ทีนี้ถ้าหากสมาธิถึงขนาดที่เกิดภูมิความรู้ขึ้นมาเองเนี่ย เราไม่ต้องไปกำหนดอะไรหรอกเขาจะเป็นไปเองของเขา จิตของเราจะรู้เฉยอยู่เท่านั้น บางครั้งพอจิตสงบแล้วมันเกิดมีความคิดขึ้นมาฟุ้ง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 ขึ้นมา จิตอาจจะแบ่งออกเป็นแยกออกเป็นสามมิติ มิติหนึ่งคิดอยู่ไม่หยุดยั้ง อีกมิติหนึ่งเฝ้าดูงาน อีกมิติหนึ่งถ้าร่างกายปรากฏจะมาสงบนิ่งอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย ตัวที่คิดอยู่ไม่หยุดเป็นจิตเหนือสำนึก ตัวที่เฝ้าดูคือตัวผู้รู้ได้แก่สติ ตัวที่หยุดนิ่งคือจิตใต้สำนึกตัวคอยเก็บผลงาน ลองไปปฏิบัติดูนะ จะเป็นไปได้ไหมอย่างที่ว่านี้ อันนี้เป็นโอวาทของหลวงปู่เทสก์ โอวาทของหลวงปู่มหาบัว ปัญญาอบรมสมาธิ ลักษณะของปัญญาอบรมสมาธิตามความหมายของหลวงปู่องค์นี้ มันเป็นอย่างไร มันเป็นอย่างนี้ เมื่อจิตสงบนิ่งลงไปได้นิดหนึ่ง ความคิดความรู้มันผุดขึ้นมา เหมือนกับสมาธิในอริยมรรคของหลวงปู่เทส ทีนี้ความคิดอันใดที่มีสติสัมปชัญญะรู้ทันกันอยู่โดยอัตโนมัติ มันเป็นจิตเดินวิปัสสนา ทีนี้จิตดวงนี้เอาความคิดที่เกิดขึ้นมาเองเป็นอารมณ์จิตเป็นสิ่งระลึกของสติ เมื่อความคิดความรู้มันเกิดขึ้นมาสติสัมปชัญญะก็ กำหนดรู้เองโดยอัตโนมัติ ความตั้งใจหรือเจตนาจะให้จิตเป็นไปอย่างนั้นอย่างไรนั้นไม่มี มีแต่ความเป็นเองของจิตโดยธรรมชาติของสมาธิและปัญญา ทีนี้ในเมื่อในเมื่อเกิดความคิดขึ้นมาผู้ปฏิบัติมีสติ สติรู้พร้อมอยู่โดยอัตโนมัติ สมาธิมันก็ค่อยเด่นขึ้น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  คือจิตมันสงบละเอียดลงไปนั่นเอง แล้วในที่สุดอารมณ์กับจิตมันจะแยกออกจากกัน กลายเป็นสามมิติดังที่กล่าวมาแล้ว อันนี้คือลักษณะของปัญญาอบรมสมาธิ ทีนี้ความหมายและความเป็นไปของมติของครูบาอาจารย์ตามที่กล่าวมานี้ จุดมุ่งหมายอยู่ที่จุดเดียว คือความเป็น ตรงกัน แต่เมื่อท่านพูดท่านใช้โวหารคนละอย่าง หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาว่า จิตข้าไม่สงบมีแต่ความคิด หลวงปู่มั่นฐีติภูตัง หลวงปู่ฝั้น อย่าปล่อยให้จิตว่าง หลวงปู่เทส สมาธิในฌานมันโง่สมาธิในอริยมรรคมันฉลาด หลวงปู่มหาบัวปัญญาอบรมสมาธิ ความหมายมันก็คืออันเดียวกันนั่นเอง แต่ท่านใช้ภาษาคนละภาษา อันนี้โอวาทของครูบาอาจารย์ดังที่กล่าวมานี่นักปฏิบัติ ควรจะได้นำไปพิจารณาได้จดจำดำเนินตามปฏิปทาของท่าน ทีนี้มาสรุปลงที่ โอวาทของหลวงปู่ลีหรือท่านพ่อลี ท่านพ่อลี ท่านปฏิบัติท่านยึดอานาปานุสติเป็นหลัก แล้วท่านสอนท่านก็สอนอานาปานุสติ ถ้าลูกศิษย์มีอุปนิสัยเบาบางท่านจะสอนให้มีสติกำหนดลมหายใจอยู่เฉยๆ แต่บางท่านที่มีอุปนิสัยค่อนๆอะไรล่ะค่อนๆจะเชื่องช้าหรือหยาบหน่อย ท่านก็สอนให้ภาวนาพุทพร้อมลมเข้าโธพร้อมลมออก ถ้าผู้ที่มีอุปนิสัย น้อยหรือว่าบารมีน้อย ท่านก็สอนให้กำหนดลมหายใจแล้วนับหนึ่งสอง หายใจเข้านับหนึ่งสองหายใจออกนับหนึ่งสอง หายใจเข้าหนึ่งสองสามหายใจออกหนึ่งสองสาม จนกระทั่งทวีคูณขึ้นไปจนกระทั่งถึงสิบ หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นการฝึกสติสัมปชัญญะโดยตรง เมื่อจิตสงบลงไปแล้วการนับมันก็จะทิ้งไปเพราะการนับมันก็เหมือนบริกรรมภาวนานั่นแหละ ทีนี้เมื่อมันทิ้งการนับแล้วมันก็จะไปรู้อยู่ที่ลมหายใจเพียงอย่างเดียว เท่าที่เล่าเล่ามานี่เป็นโอวาทของครูบาอาจารย์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเท่าที่ เท่าที่สามารถจำได้